เราอาจเคยได้ยินเรื่องราวของอาณาจักรโบราณหรือรัฐเดี่ยวที่มีกษัตริย์ปกครองเพียงหนึ่งเดียวและจักรวรรดิหรือรัฐที่จักรพรรดิรวบรวมเอาหลายๆแว่นแคว้นเข้าไว้ด้วยกันในหลากหลายมุมมองบางอาณาจักรอาจมีผู้นำที่เก่งกล้าสามารถบางจักรวรรดิอาจขยายดินแดนออกไปได้กว้างใหญ่ไพศาลทว่าอาณาจักรหรือจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อาจคงอยู่ได้ไม่นานเพราะขาดผู้สืบทอดที่มีความสามารถและยังมีอีกหลายแห่งที่เรามองข้ามหรืออาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนแต่ก็เป็นต้นกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นของดินแดนและผู้คนในประเทศต่างๆในปัจจุบันวันนี้ Abdulthaitube จึงขอนำการจัดอันดับของ worldatlas.com เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประเทศต่างๆทั่วโลกที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอายุหรือห้วงเวลาที่อาณาจักรและจักรวรรดิต่างๆดำรงอยู่เพื่อเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของการทำความรู้จักผ่านมุมมองของ 10 อันดับอาณาจักรและจักรวรรดิที่อายุยืนยาวที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ 10 จักรวรรดิโปรตุเกส จักรวรรดิโปรตุเกสมีอายุ 495 ปี คือตั้งแต่คริสตศักราช 1415 ถึง 1910 เป็นจักรวรรดิที่ถือกำเนิดและรุ่งเรืองถึงขีดสุดมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 15 ราชสำนักอุปถัมภ์การบุกเบิกเส้นทางเดินเรือและทำให้วาสโกดากามาค้นพบเส้นทางเดินเรือไปอินเดีย โปรตุเกสจึงเป็นผู้ริเริ่มการล่าอาณานิคมในดินแดนพ้นทะเลก่อนหน้าดัตช์สเปน อังกฤษ และฝรั่งเศส หลายประเทศในทวีปอเมริกาใต้และแอฟริกา ตลอดจนเอเชีย ซึ่งรวมถึงบราซิล มาลายู และมาเก๊า ต่างก็เคยตกเป็นอาณานิคมของโปรตุเกส และโปรตุเกสยังนับเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาของไทย อย่างไรก็ตามในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ความรุ่งเรืองของโปรตุเกสเริ่มหยุดชะงัก และต้องตกอยู่ภายใต้การดูแลของสเปนอยู่นานถึง 60 ปี ก่อนที่การปกครองโดยพระราชาจะสิ้นสุดลงและเปลี่ยนแปลงมาสู่ระบอบสาธารณรัฐในปี 1910 อันดับ 9 จักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิออตโตมันอายุ 623 ปี คือตั้งแต่คริสต์ศักราช 1300 ถึง 1923 เดิมออตโตมันนั้นเป็นอาณาจักรเล็กๆในดินแดนอานาโตเลีย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของทวีปเอเชีย จนกระทั่งสุลต่านเมเมตที่ 2 แห่งออตโตมัน ได้เข้ายึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิล เมืองหลวงของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันออกและทำให้ออตโตมันค่อยๆทวีความสำคัญมากขึ้น พร้อมๆกับการขยายอาณาเขตไปยังตอนเหนือของทวีปแอฟริกา คาบสมุทรบอลข่าน และพื้นที่ส่วนใหญ่ของตะวันออกกลาง จักรวรรดิออตโตมันค่อยเสื่อมอำนาจลงในช่วงศตวรรษที่ 18 และหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็ถูกล้มล้างอย่างเป็นทางการ เหลือเพียงดินแดนที่เป็นประเทศตุรกีในปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อกรุงคอนสแตนติโนเปิลเป็นอิสตันบูล อันดับที่ 8 จักรวรรดิเขมร จักรวรรดิเขมรอายุ 629 ปี ตั้งแต่คริสตศักราช 802 ถึง 1431 ยุคทองของจักรวรรดิเขมรก็คือในช่วงศตวรรษที่ 13 เป็นยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 2 หลักฐานสำคัญที่ยังปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน ก็คือความยิ่งใหญ่ของปราสาทนครวัด โบราณสถานอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นงานศิลปะชิ้นเอก ตลอดจนการสร้างปราสาทหินต่างๆ เพื่อบูชาเทพเจ้าที่นับถือ จักรวรรดิเขมรกินพื้นที่เกือบทั้งหมดของอินโดจีน และส่วนใหญ่ของประเทศไทย จักรวรรดิเขมรเริ่มเสื่อมอำนาจลงพร้อมๆกับการเติบโตของอาณาจักรสุโขทัยและอยุธยา ที่รุกคืบเข้ามารุกล้ำดินแดนของเขมรไปในที่สุด อันดับที่ 7 จักรวรรดิคาเนม จักรวรรดิคาเนมอายุ 696 ปี ดำรงอยู่ในช่วงคริสต์ศักราช 700 ถึง 1396 โดยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคาเนมบอนู แม้จักรวรรดิจะมีอายุยืนยาวเกือบ 700 ปี แต่หลักฐานและข้อมูลเกี่ยวกับจักรวรรดิคาเนมที่หลงเหลืออยู่มาจนถึงปัจจุบันมีอยู่น้อยมาก เราทราบเพียงว่าเป็นจักรวรรดิที่กินพื้นที่ถึง 5 ประเทศในทวีปแอฟริกาในปัจจุบัน ประกอบไปด้วยบางส่วนของชาติ ลิเบีย ไนเจอร์ ไนจีเรีย และแคเมรูน เมืองหลวงมีชื่อว่าเอนจิมี นอกจากนี้ยังมีความขัดแย้งของกลุ่มกษัตริย์ผู้ปกครอง จนทำให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม อันดับที่ 6 จักรวรรดิเอธิโอเปีย จักรวรรดิเอธิโอเปียอายุ 704 ปี อยู่ในช่วงปี 1270 ถึง 1974 ประเทศเอธิโอเปียในปัจจุบันเคยเป็นที่ตั้งของจักรวรรดิอันแข็งแกร่งมาช้านาน โดยเฉพาะอักซูม จักรวรรดิเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์โซโลมอนผู้โด่งดังจากอิสราเอล ทั้งยังเป็นศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมระหว่างแอฟริกากับตะวันออกกลาง ก่อนที่จักรวรรดิเอธิโอเปียจะเข้ามาแทนที่ และในยุคที่ชนชาติยุโรปพากันมาล่าอาณานิคมในทวีปแอฟริกา แม้ชาวเอธิโอเปียจะถูกกองทัพอิตาลีเข้ายึดครอง แต่ก็ไม่ได้มีสถานะเป็นเมืองขึ้น และจักรพรรดิไฮลีเซลาซีแห่งเอธิโอเปียยังพยายามอย่างหนักในการต่อสู้ เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกครอบงำและกลับมามีอิสรภาพอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดก็ถูกรัฐประหารโดยกองทัพฝ่ายมาร์กซิสต์เปลี่ยนแปลงการปกครองสิ้นสุดระบอบจักรพรรดิในปี 1974 อันดับที่ 5 อาณาจักรชิลลา อาณาจักรชิลลาอายุ 992 ปี อาณาจักรโบราณที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่ 57 ปีก่อนคริสตกาลและล่มสลายในคริสตศักราช 1935 ตั้งอยู่บนดินแดนที่เป็นประเทศเกาหลีในปัจจุบัน เดิมเป็นเพียงอาณาจักรเล็กๆที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของคาบสมุทรเกาหลี ช่วงชิงอำนาจกับอีก2อาณาจักรที่อยู่ติดกัน พร้อมกับรับมือการรุกรานของอาณาจักรโกครูยออันยิ่งใหญ่ทางตอนเหนือ จักรวรรดิซิลลามีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลีในช่วงกลางศตวรรษที่ 7 ซิลลาสามารถรวมกับเมืองบริวารเป็นหนึ่งเดียว ครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาหลีเกือบทั้งหมด แต่สุดท้ายก็ถูกอาณาจักรโครยอรุกรานในที่สุด อันดับที่ 4 จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์อายุ 1,006 ปี ในช่วงคริสต์ศักราช 800 ถึง 1806 ก่อนที่จะกลายมาเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เดิมบนแผ่นดินของประเทศเยอรมันในปัจจุบัน มีอาณาจักรของชาวแฟรงก์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก คือในราวปี 476 อาณาจักรของชาวแฟรงก์ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นจนมาถึงยุคของกษัตริย์ชาเลอมาน ที่สามารถปกครองดินแดนครอบคลุมไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ ลิกเตนสไตน์ ลักเซมเบิร์ก เช็ก ออสเตรีย สโลเวเนีย เบลเยียม ตลอดจนบางส่วนของเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ซึ่งทำให้ได้รับการยอมรับจากศาสนาจักรและองค์พระสันตะปาปาลีโอที่ 3 จนมีการสถาปนาตำแหน่งจักรพรรดิโรมัน และเรียกขานจักรวรรดิแห่งนี้ว่าจักรวรรดิโรมันตามรอยจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ในอดีต และในเวลาต่อมาจึงค่อยเติมคำว่าอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไป เพื่อความน่าเชื่อถือและสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันอันใกล้ชิดกับศาสนาจักรทั้งที่ชาวแฟรงก์นั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับชาวโรมัน จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกจักรพรรดินโปเลียนเข้ารุกรานและล่มสลายลงในปี 1806 อันดับที่ 3 สาธารณรัฐเวนิส สาธารณรัฐเวนิสอายุ 1,100 ปี ในช่วงปี 697 ถึง 1797 เริ่มก่อตั้งหลังจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย และเป็นรัฐที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน กินพื้นที่เชื่อมโยงไปถึงโครเอเชีย สโลเวเนีย มอนเตเนโกร กรีซ อัลเบเนีย และไซปรัส เป็นทั้งศูนย์กลางการค้าในยุโรปและแอฟริกาเหนือ มีกองกำลังทหารเรือไปร่วมรบในสงครามครูเสดมีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และมีภาษาเป็นของตนเอง สาธารณรัฐเวนิสก็เช่นเดียวกับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องมาสูญเสียอำนาจทางอธิปไตยให้แก่กองทัพของนโปเลียนโบนาปาร์ตแห่งฝรั่งเศสในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ปัจจุบันแม้เวนิสจะมีฐานะเป็นเพียงเมืองหนึ่งของประเทศอิตาลี แต่เค้าลางของความยิ่งใหญ่ในอดีตยังคงปรากฏให้เห็นผ่านอาคาร สถาปัตยกรรม และรูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คน และสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้เป็นจำนวนมาก อย่างที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน อันดับที่ 2 อาณาจักรกูช อาณาจักรกูชอายุ 1,399 ปี ในช่วง 1,069 ปีก่อนคริสตกาลถึงคริสตศักราช 330 ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำไนล์หรือตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศซูดานในปัจจุบัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจักรวรรดิอียิปต์ที่อยู่ใกล้กัน ทั้งในด้านการค้าและมีมิตรไมตรีต่อกัน แต่ในบางช่วงกูชก็เคยรุกรานอียิปต์และประกาศตั้งตัวเป็นฟาโรห์แห่งราชวงศ์กูช ในขณะเดียวกันกูชก็เคยตกเป็นอาณานิคมของอียิปต์ด้วยเช่นกัน จึงมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการทำมาหากินระหว่างกันมาโดยตลอด จนกระทั่งอียิปต์สูญสิ้นอำนาจไปในดินแดนแถบนี้ พร้อมๆกับการเติบโตขึ้นของจักรวรรดิอักซูมของเอธิโอเปีย ก็ทำให้อาณาจักรกูชต้องถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอักซูมไปในที่สุด อันดับที่ 1 จักรวรรดิโรมัน จักรวรรดิโรมันอายุ 1,480 ปี ตั้งแต่ 27 ปีก่อนคริสตกาลไปจนถึงปี 1453 ซึ่งเป็นการนับรวมต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่เริ่มก่อตั้งอาณาจักรโรมันตะวันตก ไปจนถึงการสิ้นสุดของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันออก จากการรุกรานของจักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิโรมันนับเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ทั้งในเรื่องของอำนาจ ภูมิปัญญา ศิลปะ วัฒนธรรม ยากที่จะมีจักรวรรดิใดเสมอเหมือน และในทางรัฐศาสตร์ก็กินพื้นที่ตั้งแต่ยุโรปตะวันตกไปจนถึงบางส่วนของทวีปเอเชีย และตอนเหนือของทวีปแอฟริกา โดยในยุคของจักรพรรดิไดโอคลีเชียนได้แบ่งจักรวรรดิออกเป็นฝั่งตะวันตกและตะวันออก ซึ่งแม้ฝั่งตะวันตกจะล่มสลายไปคงเหลือเพียงอิตาลี แต่ฝั่งตะวันออกก็ยังคงรุ่งเรืองสืบเนื่องมาได้อีกนับพันปี เห็นจะจริงดังคำกล่าวที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นอนิจจังเหมือนกับอาณาจักรและจักรวรรดิต่างๆ ที่เราได้นำเสนอไปนะครับ แต่นี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาจาก worldatlas.com ชาว Abdulthaitube อาจรู้จักกับอาณาจักรหรือจักรวรรดิอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ หรืออาจสงสัยว่าน่าจะมีอาณาจักรหรือจักรวรรดิอื่นที่มีอายุยืนยาว แต่ยังไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้ ลองให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมกันในความคิดเห็นได้เลยนะครับ